ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขด้วยความยินดียิ่ง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภออากาศอำนวย ขอนำเสนอผลการดำเนินงาน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบหก ภายใต้การบริหารงาน โดยนางสาวรังรองชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภออากาศอำนวย ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภออากาศอำนวย ได้ดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขตามแนวทางการดำเนินโครงการ และข้อปฏิบัติต่างๆที่สำคัญ มาใช้เป็นแนวทางในการป้องกัน ส่งเสริม และพัฒนา โดยยึดหลักการดำเนินการ ภายใต้ยุทธศาสตร์ได้แก่ มาตรการด้านการป้องกัน มาตรการด้านการค้นหา มาตรการด้านการรักษา มาตรการด้านการเฝ้าระวัง มาตรการด้านการบริหารจัดการ รวมทั้งการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย ทั้งในพื้นที่และนอกพื้นที่ให้มีส่วนร่วมในการดำเนินงาน ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ซึ่งได้ดำเนินการตามยุทธศาสตร์ สี่ต้องสองไม่ ได้แก่ หนึ่ง ต้องมียุทธศาสตร์ สอง ต้องมีแผนงาน สาม ต้องมีระบบข้อมูล สี่ ต้องมีระบบเครือข่าย และสองไม่ คือไม่ปกปิดข้อมูล และไม่ไล่ออก โดยเน้นขบวนการในการจัดกิจกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการป้องกัน และการแก้ไขปัญหายาเสพติดของสถานศึกษา ผลการดำเนินยุทธศาสตร์ ห้า มาตรการ หนึ่ง มาตรการด้านการป้องกัน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภออากาศอำนวย ได้ดำเนินการวางมาตรฐาน การป้องกันภัยจากสิ่งยั่วยุ สื่อลามกอนาจาร สารเสพติด และการทะเลาะวิวาท การพนัน ให้เกิดผลอย่างชัดเจน และทุกฝ่ายได้เข้ามามีส่วนร่วมในการป้องกัน และเสริมสร้างความเข้มแข็ง ให้กับผู้เรียน ให้มีภูมิคุ้มกันในตัวเองอย่างยั่งยืน มีดังนี้ สถานศึกษามีการดำเนินงาน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบหก ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ครบทุกห้องเรียน รวมทั้งหมด แปด ห้อง คิดเป็นร้อยละร้อย มีการจัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการ การดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบหก คำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน ประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาว และคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการ ประเมินผลการดำเนินงานห้องเรียนสีขาว ประจำภาคเรียนที่หนึ่ง และภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ห้องเรียนสีขาวทุกห้องมีการดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โดยมีวิสัยทัศน์ห้องเรียนสีขาว ผังโครงสร้างห้องเรียนสีขาว คติพจน์ และมุมทำกิจกรรม หรือให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด และอบายมุข ผลการดำเนินงานตามเกณฑ์ห้องเรียนสีขาว ระดับดีเด่น ห้องเรียนสีขาวทั้งหมด แปด ห้อง มีห้องเรียนสีขาวดีเด่น แปด ห้อง คิดเป็นร้อยละร้อย มีการกำหนดนโยบาย สถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และมีการถ่ายทอดนโยบายสู่การปฏิบัติ เผยแพร่นโยบายสู่ผู้เรียน ครู บุคลากร ผู้ปกครอง รวมถึงการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เช่น โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โครงการอาสายุวกาชาด โครงการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะในการแก้ไขปัญหายาเสพติด และโรคเอดส์ และส่งเสริมให้ผู้เรียนสร้างสรรค์สื่อการเรียนรู้ ส่งผลให้ได้รับรางวัล การประกวดแผ่นพับรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดในสถานศึกษา จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสกลนคร สอง มาตรการด้านการค้นหา สกร.อำเภออากาศอำนวย ได้จัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการ ออกเยี่ยมบ้านนักศึกษา ได้ดำเนินการบันทึกข้อมูล ค้นหานักศึกษารายบุคคล โดยดำเนินกิจกรรมผ่านโครงการเยี่ยมบ้านนักศึกษา โดยใช้แบบบันทึกการเยี่ยมบ้าน ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงในทุกตำบล มีระบบดูแล และติดตามการใช้สารเสพติดในสถานศึกษา เพื่อรายงานสภาพการใช้สารเสพติดในสถานศึกษา มีการคัดกรองนักศึกษา ห้า กลุ่ม ได้แก่ กลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้า เมื่อการคัดกรองดำเนินการเสร็จสิ้น สถานศึกษามีการรายงานผล สภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติดในสถานศึกษา ให้หน่วยงานต้นสังกัดทราบ อย่างต่อเนื่อง สาม มาตรการด้านการรักษา สกร.อำเภออากาศอำนวย มีการกำหนดนโยบาย และแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน บำบัดรักษา โดยกำหนดขั้นตอนการบำบัดรักษา การดูแลช่วยเหลือนักศึกษาที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด ที่เป็นกลุ่มเสพ และกลุ่มติด ส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุข และหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง มีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ ไว้คอยให้บริการ ให้คำปรึกษา สำหรับนักศึกษาที่ต้องการคำแนะนำ รวมถึงเยาวชนและประชาชนทั่วไป ที่ต้องการคำปรึกษาในด้านต่างๆ โดยเฉพาะปัญหาด้านยาเสพติด สี่ มาตรการด้านการเฝ้าระวัง สถานศึกษาดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานตามมาตรการเฝ้าระวัง มีการจัดตั้งชมรมเสมารักษ์ ดำเนินการติดตั้งตู้เสมารักษ์ เพื่อรับเรื่องปัญหายาเสพติดและอบายมุข มีการกำหนดขั้นตอนการดำเนินงานที่ชัดเจน มีการบันทึกรับเรื่องปัญหายาเสพติด และรายงานผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง รวมถึงการจัดตั้งชมรมเสมารักษ์ เพื่อป้องกันปัญหายาเสพติดและอบายมุข ห้า มาตรการด้านการบริหารจัดการ สถานศึกษาได้กำหนดทิศทางการดำเนินงานที่เกี่ยวข้องกับการรณรงค์ป้องกันและรักษาแก้ไขปัญหายาเสพติด ในแผนปฏิบัติการประจำปี โดยดำเนินการจัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานทั้งสามระดับ มีห้องปฏิบัติการจัดเก็บข้อมูล โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข และขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆ ร่วมกับเครือข่าย โดยการจัดทำบันทึกความร่วมมือกับเครือข่าย และส่วนราชการประกอบด้วย หน่วยงานสาธารณสุข สถานีตำรวจ เครือข่ายผู้ปกครอง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และผู้นำชุมชน การดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว สกร.อำเภออากาศอำนวย มีห้องเรียนสีขาวทั้งหมดจำนวน แปด ห้อง โดยในแต่ละห้องเรียนจะมีการจัดทำโครงการห้องเรียนสีขาว และแต่งตั้งคณะกรรมการ สี่ ฝ่าย ได้แก่ ฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายสารวัตรนักเรียน และฝ่ายกิจกรรม มีการจัดทำผังห้องเรียนสีขาว และมีการบันทึกการปฏิบัติงานแต่ละฝ่าย มีการจัดบอร์ดประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆ และมีการติดตั้งตู้เสมารักษ์ ผลงานดีเด่น นักศึกษาได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง สาขานักศึกษากศน ประเภทศิษย์ปัจจุบันดีเด่น ได้รับรางวัลชนะเลิศ ประเภทกีฬา วิ่งผลัด สี่คูณหนึ่งร้อย เมตร ในการแข่งขันกีฬา กศนกลุ่มจังหวัดสนมเกม ได้รับคะแนนสูงสุดอันดับที่หนึ่ง ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย การแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมไทย สำหรับเยาวชน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภออากาศอำนวย มุ่งมั่นในการขับเคลื่อนกิจกรรม โครงการสถานศึกษาสีขาวอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อนักศึกษา และประชาชน โดยการบูรณาการร่วมมือของผู้บริหาร ครู นักศึกษาแกนนำ และภาคีเครือข่าย ตามนโยบายแนวทางการดำเนินงาน สถานศึกษาสีขาว ของกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อให้เกิดการขับเคลื่อนที่เข้มแข็ง ต่อเนื่อง และยั่งยืนสืบต่อไป